สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำความท้าทายล่าสุดนะ เป็นความท้าทายวันวาเลนไทน์นะครับ โดยอีเวนต์นี้ก็อาจจะโจมตีไม่ยากนะ มันจะใช้การโจมตีชิ่งของ ซูเปอร์พลธนูนะในการทำลายสิ่งก่อสร้างการป้องกันที่เป็น key หลักนะครับ ก็คือบ้านนะ โดยอันดับแรกให้ลงซูเปอร์ธนูนะ หลังเส้นแดงนะคือตรง ต้นหญ้านะ ถ้าเราลงไกลเกินไปมันอาจจะยิงชิ่งไม่ถึงบ้านนะ แล้วฝั่งนี้ให้ลงช่องที่ 3 นับจากขอบนะครับ ก็จะโดนบ้านพอดี แล้วให้เราโยนน้ำยาแผ่นดินไหวไป 1 ขวดนะที่บ้านนะครับ จากนั้นมาดูตรงนี้นะ เราจะทำลายเครื่องยิงหินนะ ให้เราลงช่องที่ 3 นะครับ ช่องที่ 2 นะผมจำผิดนะ โอเค ช่องที่ 2 ไม่ใช่ช่องที่ 3 นะ มันก็จะยิงถึงเครื่องยิงหินแล้วมันจะไม่โดนเครื่องยิงหินยิงนะ ส่วนฝั่งนี้ลงขอบหญ้านะครับ ถ้าเราลงลึกเข้าไปมันจะโดนเครื่องยิงหินนะ จากนั้นลงน้ำยาแผ่นดินไหวให้ครอบคลุมเครื่องยิงหินทั้ง2กับป้อมระเบิดนะ แล้วก็จากนั้นเราจะมาทำลายเสาหินนะครับ ให้นับจากทางซ้ายนั่นในช่องที่เป็นรูปหัวใจนะ แถวสีดำนะ ทางซ้าย 3 ทางข้างบน 2 นะครับ นี่ลงตรงนี้ มันจะยิงถึง monolith พอดีนะ แล้วก็ลงน้ำยาแผ่นดินไหว ให้ครอบคลุมพวกป้อมอื่นไปด้วยก็ได้นะ จากนั้น monolith หรือเสาหินอันสุดท้ายนะ ให้เรามาลงตรงนี้นะครับ เป็นช่องที่ 2 สีดำนะ นะ มันจะโดนเสาหินนะ แล้วก็ลงน้ำยาแผ่นดินไหวไปนะแล้วเดี๋ยวเราจะรอให้เสาหินอันนี้แตกนะ พอแตกปุ๊บเดี๋ยวเราจะลงโกเลมเป็นหน้ากระดานเข้าไปแทงนะครับ โอเค แตกแล้วก็ลงไปหน้ากระดานนะ ตามด้วย ซูเปอร์ธนูทั้งหมด 5 ตัวนะ แล้วก็ Barbarian King Archer Queen Grand Warden นะ ส่วน Royal Champion เดี๋ยวลงที่หลังนะครับ นี้เรามา โฟกัสที่ Barbarian King นะ ถ้า Barbarian King เลือดเริ่มลดเยอะให้กดใช้ Ability พร้อมกับ Ability อมตะของ Grand Warden นะครับ นี้ยังไม่ได้กดใช้นะ เดี๋ยวรอไปก่อนนะครับ ยังไม่กดใช้ โอเค กดใช้ Ability Barbarian King แล้วก็ Grand Warden เพื่อเป็นอมตะให้พวกลูกน้องแล้วเดี๋ยวเราจะลง Royal Champion ด้านขวานี้นะ ทำลายป้อมเทสลา เดี๋ยวมันจะเข้าไปช่วยทำลายป้อมด้านในนะครับ สำหรับ Ability Archer Queen ก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะ เดี๋ยวไปกดช่วงท้ายก็ได้นะ อีเวนต์นี้อาจจะทำค่อนข้างที่จะง่ายนะ ลงพลธนูตามจุดที่ผมบอกอะนั่นแหละ มันมีไอ้จุดที่ผมพลาดจุดหนึ่งนะตรงนี้นะ เนี่ยโดนยิงไปนะ ก็นับช่องเอานะ มันจะ แบบนี้เห็นง่ายนะสำหรับช่องนะเนี่ยมันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆก็ลงตามที่ผมลงนะสำหรับตรงนี้ก็เนี่ยนับจากทางซ้าย 3 ทางข้างบน 2 ก็ลงไปนะครับ ก็เรียบร้อยนะสำหรับการโจมตี ก็ถ้าเพื่อนๆผ่านยังไงนะ ผมฝากนิดนึงนะ กดถูกใจคลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องผมหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวมีอีเวนต์ต่อไปผมจะมาทำให้ดูกันเรื่อยๆนะ อีเวนต์นี้ก็ได้ ทั้งน้ำยาผู้กล้านะ แล้วก็เพชรถึง 20 เม็ดเลย ถ้าเอามาขายก็จะได้เพชรทั้งหมด 30 เม็ดนะ สำหรับอีเวนต์นี้ก็ถือว่าสมควรที่จะทำนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ part ถัดไปนะ สวัสดีครับ